สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอแอปดีๆ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราดู วิดีโอนะคะทุกอย่างเลยเนี่ยกลายเป็นจอเล็กได้นะคะ หรือ Picture in Picture นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าแอปต่างๆ หรือว่าบน Safari บนตัวไฟล์ของเราได้เลยนะคะ มันจะย่อให้เป็น Picture in Picture ให้เราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่บน App Store เนาะแอปตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Flip Picture นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะนี่นะคะจะ PIP นะคะขีด Picture in Picture นั่นเอง รูปสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราโหลดมานะคะ ก็เปิดขึ้นมานะ เปิดขึ้นมาเดี๋ยวไปหน้าแรกก่อนนะคะ หน้าแรกเราจะเจอแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วทีนี้เขาจะถามให้เราเล่นตัวไหนนะคะ เราอยากจะให้ Picture in Picture ตรงเว็บไหนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เอามาวางตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือจะไปเปิดที่ Safari ก็ได้นะคะ Safari ก็ go to Safari ไปเลยนะคะ พอ go to Safari ไปแล้วเนี่ย เราไปแตะตรงที่ตรงรูปกอไก่ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นคำว่าส่วนจัดการส่วนขยายนะคะ ให้ทุกคนเปิด Flip ตัวนี้นะคะ เปิดขึ้นมา พอเวลาเราเปิดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เปิดเรียบร้อยเนี่ย เวลาเราเล่นเพลงหรือว่าอะไรเนี่ย
พร้อมสนุกทุกกิจกรรมไม่ต้องกลัวแดด ด้วยกันแดด EE แตงโมซิสต้า
เราสามารถที่จะ ย่อจอมาได้เลยนะคะ นี่ ย่อจอแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ปิดได้เลยนะคะ นี่ มันก็จะทำงานอยู่นั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นส่วนในการเล่นของจาก Safari นะคะ เรามาดูว่ามันเล่นในไหนได้อีกนะคะ นี่ เราจะมาดูนะคะ เล่นในแอป Photo App นะคะ นี่ก็คือเป็น Safari ของเรานะคะ เป็นไม่ใช่นะ เป็นPhoto อัลบั้ม Photo ของเรานะคะ ที่เราได้ถ่ายไว้นะคะเดี๋ยวเราลงมาดูนะ สมมติเราเลือกแบบนี้นะคะ แล้วเราอยากจะดูจอเล็กไป แล้วก็ปัดไปแบบนี้นะคะ ก็ดูวิดีโอของเราไปได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะย่อได้นะนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้ก็แอปไฟล์สามารถดึงไฟล์ที่อยู่ในแอปไฟล์มาเปิดได้ให้เป็น หน้าจอเล็กได้นะคะ อันนี้นะคะลิงก์ก็ง่ายนะคะ สมมติว่าเราจะ ใช้ตัว นี้นะคะ คัดลอกเนาะ กดไปที่แชร์นะคะ คัดลอก บน YouTube นะ ใครที่ไม่ได้เป็น YouTube Premium เนี่ย มันจะย่อจอเล็กไม่ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถ กดเข้ามา มาวาง URL นะคะ แตะไปแล้วก็ paste แบบนี้ กด go นะคะ ก็จะเล่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ขยายใหญ่นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้ มันก็จะเป็น picture in picture ให้เรานะ ก็จะเล่นแบบนี้ เราก็ปิดได้เลยนะคะ มันก็เล่นต่อไปนั่นเองนะ สำหรับใครที่ฟังเพลงก็ใช้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะ มันก็จะเป็นจอเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงตังค์ซื้อ YouTube Premium นั่นเองนะคะ วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะเป็นแอปดีๆที่มาบอกต่อนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ